สวัสดีครับ พบกับพี่โนบิตะคุงนะครับ จาก YouTube Channel Isuzu by Nobita นะครับ ก็ตอนนี้ผู้ติดตามนะครับ 3,700 กว่าคนแล้ว ก็ติดตามไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยววันนี้พี่โนบิตะมีอะไรให้ดู วันนี้วันที่เราเจอกันนะครับ ก็ตรงกับ วันเสาร์ที่ 9 ตุลาคม พศ 2564 วันนี้พี่โนบิตะคุงจะมารีวิวเปรียบเทียบกันนะครับ ระหว่าง Isuzu MU-X ระหว่างเจ้าตัว Elegant กับตัว Luxury นะครับว่าเขามีอะไรที่แตกต่างกันแล้วก็เหมือนกันบ้างนะครับ สิ่งที่เหมือนกันเลยสิ่งแรกนะครับ ก็จะเป็นชุดกระจังหน้าเป็นแบบ World Cross 4นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย มีคิ้วโครเมียมตรงนี้นะครับเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับสำหรับชุดไฟหน้าทั้ง2รุ่นนะครับ ก็จะเป็นแบบ Isuzu Vision ไฟ LED ปรับระดับสูงต่ำได้ 4 ระดับนะครับ ถ้าเป็นตัว Luxury จะมีสวิตช์อยู่ใต้คอพวงมาลัยนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Elegant นะครับ ก็จะเป็นแบบปรับออโต้นะครับ โดยจะคำนวณจากน้ำหนัก นะครับ ภายในห้องโดยสารนั่นเองนะครับ มันก็จะเชิดขึ้นเชิดลงตามน้ำหนักนั่นแหละนะครับ พร้อมกับไฟ Daylight ตรงนี้นะครับ ไฟหน้าก็จะเป็นแบบ projector lens นะครับนำแสงสีขาวนวลนะครับ ก็เคยให้ดูไปแล้วแหละ ตอนนี้ก็จะเป็นชุดไฟเลี้ยวนะครับ สำหรับไฟตัดหมอกทั้งสองรุ่นจะเป็นแบบ LED นะครับ ต่อมานะครับ สิ่งที่เหมือนกันอีกก็จะเป็นในชุด ในเรื่องของชุดราวหลังคานะครับเหมือนกันเลยทั้งสองรุ่นนี้ให้ราวหลังคามานะครับ เหมือนกัน แต่สิ่งที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ก็จะเป็นเรื่องเสาอากาศนะครับ ถ้าเป็นตัว Luxury เสาอากาศจะเป็นแบบสั้น ส่วนตัว Elegant เนี่ยจะเป็นแบบมาตรฐานหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ตัว Elegant จะเป็นเสาอากาศแบบ shark fin นี่ เป็น shark fin ครีบปลาฉลามนะครับ แบบนี้เลย นะ ต่อมานะครับ ต่อมาเรามาดูส่วนต่อมาบ้าง สิ่งที่เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นก้านปัดน้ำฝนแบบ Integrate Wiper Blade นะครับ พร้อม Built-in ที่ฉีดน้ำล้างกระจก บนก้านปัดแบบ blade type สะอาดหมดจดนะครับ แล้วก็ไม่บดบัง ทัศนวิสัยนะครับ ต่อไปนะครับ สิ่งที่เหมือนกันอีกนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ ยางแล้วก็ล้อแม็กนะครับ ยางนะครับ เบอร์ยางของทั้งสองรุ่นนะครับ ก็จะเป็น 265 นะครับ 265/60 R18 เป็นล้ออลลอย Dynamic Design สีเทาเข้ม นะครับ ขนาด 18 นิ้วเหมือนกันทั้งสองรุ่นเลยนะครับ ระบบเบรกก็จะเป็นดิสเบรก4ล้อนะครับ ระบบการสะเทือนหน้าก็จะเป็นอิสระปีกนก 2 ชั้นพร้อมคอยล์สปริงและโช้คอัพแก๊ส double wishbone พร้อมเหล็กกันโคลงขนาดใหญ่ นะครับการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์ก็จะเป็นแบบ semi midship นะครับกระจายน้ำหนักได้สมดุลกับตัวรถมากขึ้น ลดอาการส่ายนะครับ บันไดข้างนะครับก็จะเป็นสี tungsten silver นะครับ ระบบการสะเทือนหลังก็จะเป็นแบบ five link suspension ที่ได้รับการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องแล้วนะครับ ฝาถังน้ำมันนะครับ ทั้งสองรุ่นนี้ก็สามารถเปิดออกแบบนี้ได้เลยนะครับ ถ้ารถล็อกก็ เปิดไม่ได้นะครับ ทีนี้ไฟท้ายนะครับ ทั้งสองรุ่นนี้นะครับ ไฟท้ายจะเป็นแบบ Winglet Signature แบบ T-Line LED พร้อมไฟเลี้ยวนะครับ ล่างสุดจะเป็นชุดไฟถอยหลังนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันนะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ Parking Aid System กับ Rear Cross Traffic Alert นะครับ ที่มีมาให้ นะครับ เซ็นเซอร์ Rear Cross Traffic Alert ก็คือ ระบบแจ้งเตือนจุดอับสายตาออกจากจุดจอดรถนะครับ เมื่อเราเข้าเกียร์ถอยหลังเนี่ยเขาก็จะแจ้งเตือนที่หน้าจอด้วยพร้อมทำงานควบคู่กับกล้องมองหลังนะครับ สำหรับรุ่น Elegant นะครับ ฝาท้ายนะครับ ประตูท้ายก็จะเป็นแบบ Power Tailgate นะครับ พร้อมระบบป้องกันการหนีบนะครับ เนี่ย เขาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แตกต่างกันกับรุ่นน้องเลยเดี๋ยวไปดูรุ่นน้อง น้องนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลย เปิดได้เลยครับนี่ของรุ่นน้อง นะครับ เปิดได้เลยนะ สบายมือมากๆนะครับ สิ่งที่แตกต่างกันนะครับ ก็จะเป็นในเรื่องของ คิ้วโครเมียมตรงนี้นะครับ แต่ว่าตัว Luxury เขาจะไม่มีมาให้นะครับเขาก็จะเป็นแถบยาง อย่างนี้เลยนะครับ ส่วนตัว Elegant ที่เป็นรุ่นพี่นะครับ ตัว Elegant ที่เป็นรุ่นพี่ก็จะมีมาให้นะครับ เหมือนตัว Ultimate เลยนะ ทีนี้เราไปดูภายในห้องโดยสารกันบ้างนะครับ ภายในห้องโดยสารนะครับ ในตัวรุ่นน้องนะครับ กับรุ่นพี่นี้นะครับ ก็จะให้เบาะนั่งมาเหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นเบาะนั่งแบบสี Satin Brown นะครับ ผสานเทคโนโลยี Coolmax ที่ช่วยในการลดการสะสมความร้อนได้ดีกว่าเบาะทั่วไปนะครับ เดินได้แบบเครื่องหนังชั้นหรูเลยทีเดียวนะ สังเกตนะครับ ถ้าเป็นรุ่น Elegant ตรงนี้เขาจะมีช่อง 220 โวลต์กับช่อง USB แต่ตัวนี้จะมีแค่ช่อง USB เพียงอย่างเดียวนะครับ เนี่ย มีแค่นี้แหละนะครับ ทีนี้การตกแต่งด้านข้างนะครับ ต่อเมื่อกี้หลุดนะครับ การตกแต่งด้านข้างก็จะเป็นสีดำเงา piano black ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีมือเปิดประตูแบบโครเมียม แล้วก็มีการตกแต่งสี Champagne Gold มาให้นะครับ แล้วก็จะมีการบุนุ่ม soft touch ที่แผงข้างประตู แล้วก็ ที่ข้อศอกตรงนี้นะครับ ที่เท้าแขนตรงนี้แล้วก็ ตอนนี้จะขาดความหรูหราไปก็คือไม่มีกรอบ piano black มาให้นะครับลำโพงก็จะให้มาทั้งหมด6ตัวนะครับ ในตัว Luxury นะครับ มือจับให้มา7หรือเปล่า8ตำแหน่งประมาณนี้แหละ การสตาร์ทเครื่องยนต์เดี๋ยวไปดูข้างใน นะครับ เบาะนั่งนะครับ เบาะนั่งฝั่งผู้ขับขี่ของตัวนี้นะครับ ทั้งสองรุ่นนี้จะเป็นแบบปรับไฟฟ้าได้8ทิศทางนะครับ ที่นั่งคนขับนะครับ เนี่ย โอบกระชับเหมาะทุก สรีระมากๆนะครับ เรามาดูต่อนะครับ ทีนี้นะครับ การตกแต่งแดชบอร์ดด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นวัสดุสีดำนะครับ เดินด้วยตะเข็บสีเทาเนาะ ทีนี้นะครับ การตกแต่งฐานเกียร์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีเงินนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีเงินเหมือนกันเนี่ย บริเวณที่วางแก้วก็จะเป็นสีเงินนี่ตรงนี้ตรงที่วางแก้วเนี่ย กับฐานเกียร์เนี่ยสีเงินนะครับ คอนโซลกลางก็จะมีบุนุ่มมาให้นะครับ เนี่ย MU-X ทุกรุ่นนะครับ ให้เบรกมือไฟฟ้ามาหมดแล้วนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าจะไม่มีมาให้ หลายคนเพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่รู้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ระบบประหยัดน้ำมันนะครับ Idling Stop Start ตัวนี้จะเป็นระบบ ESC นะครับ เปิดปิดระบบการทรงตัว แนะนำให้เปิดไว้ป้องกันรถหลุดโค้ง ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันนะครับ Hill Descent Control นะครับ ระบบเกียร์นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นเกียร์อัตโนมัติเดินหน้า 6 สปีด เหมือนกันทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับ พร้อมเกียร์ overdrive 2ตำแหน่งที่เกียร์ 5 และเกียร์ 6 พร้อมโหมดขับขี่ REV Sport นะครับ ไม่ใช่ พร้อมโหมดขับขี่แบบสปอร์ตนะครับ Revtronic นะครับ มีมาให้ด้วยนะครับ ประหยัดน้ำมันมากๆนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเกียร์ออโต้กับเกียร์ธรรมดานะแต่ตัวนี้จะไม่มีเกียร์ธรรมดาแล้วนะครับ ในปีนี้นะครับเขาได้ตัดทิ้งไปแล้ว นะครับ ก็จะมีเกียร์ออโต้ทุกรุ่นนะครับ เพราะว่าตัว Luxury เกียร์ธรรมดาขายไม่ดีนั่นเองนะครับ ทีนี้นะครับ การตกแต่งแดชบอร์ดตรงนี้ก็จะเป็นสีเงินนะครับ มีกล่องเก็บของด้านหน้าตรงนี้ให้นะครับ แล้วก็ด้านล่าง แล้วก็จะมีสวิตช์เปิดปิดการทำงานของ Airbag นะครับ ถ้าเราเปิดการทำงานนะครับ ก็เหมาะสำหรับยึดคาร์ซีทนะครับ ถ้าเรา off ทำงาน2ลูกนะครับ กรณี Elegant ก็จะเป็นถุงลมแบบ6ใบนะครับ ระบบปรับอากาศนะครับ ก็จะเป็นระบบ manual นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์เลือกแหล่งลมนะครับ ว่าจะให้ออกแบบไหน อันนี้ออกใส่ตัวนะครับ ตัวนี้2ระดับ อันนี้ลงพื้นนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์ไล่ฝ้าที่กระจกหลังนะครับ เมื่อเราเปิดไว้เกิน 10 นาที ระบบจะตัดการทำงานอัตโนมัติ พร้อมกับสวิตช์ปรับความเร็วของพัดลมนะครับ ต่อมาก็จะเป็นสวิตช์ปรับน้ำยาแอร์นะครับ ควรใช้งานคู่กับ AC ด้วยนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำความเย็นนะครับ แล้วก็จะมีฟิลเตอร์กรองฝุ่นให้ Efficiency Air Filter มาให้ด้วยนะครับ ดักฝุ่นได้ถึง PM 2.5 ใส่ใจสุขภาพ ตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์เลือกแหล่งลมนะครับ ว่าจะให้ออกแบบไหนนะครับ ออกแบบหมุนเวียนในรถแล้วก็รับลมภายนอกเข้ามา ล่างสุดก็จะเป็นช่อง 12 โวลต์ซ็อกเก็ตนะครับ แล้วก็ช่อง USB 5 โวลต์นะครับสำหรับเสียบต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าแล้วก็ ระบบความบันเทิงตรงนี้ หน้าจอสัมผัสนะครับ ตัวนี้จะเป็นหน้าจอสัมผัส ขนาด 7 นิ้วนะครับ ขนาด 7 นิ้วรองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ เชื่อมต่อได้เลยสำหรับ Android 10 นะครับ กระจกมองหลังนะครับ ในตัว Luxury จะเป็นแบบก้านปรับนะครับ ถ้าเวลาปกติก้านปรับจะ ชี้มา ข้างหน้านะครับ ถ้าเวลาลดแสงสะท้อนก็ให้ ผลัก เข้ามานะครับ ไฟอ่านแผนที่กับไฟอ่านหนังสือก็ให้มาครบนะครับ เนี่ย แล้วก็มีกล่องเก็บแว่นตาด้วย สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือกระจกแต่งหน้านะครับ กระจกแต่งหน้าในตัว Luxury ก็มีมาให้เหมือนกันนะครับ ไม่น้อยหน้า แต่ไม่มี ไฟมาให้นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงถ้าอยากทำให้ช่างไทยติดตั้งให้ได้ครับ ป้อมออนนิวคนนี้ไว้ใจได้ ตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นมาตรวัดแบบ Super Vision พร้อมหน้าจอ MID จอแสดงผลขนาด 4.2 นิ้วนะครับ บริเวณนี้ก็ตกแต่งด้วยโครเมียมนะครับ พวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ เดินด้วยตะเข็บ ด้ายเทาเงี้ยนะครับ แล้วก็จะมีสวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงบนพวงมาลัยนะครับ เนี่ย สั่งการโทรศัพท์ สั่งการ Siri วางสายโทรศัพท์ เพิ่มลดเสียงนะครับ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ แล้วก็จะเป็นสวิตช์ระบบ Cruise Control นะครับ เวลาเราไปไหนมาไหนเราก็ล็อกความเร็วที่เหมาะสม นะครับ ถ้าเราต้องการยกเลิกก็ให้เหยียบเบรกหรือไม่ก็ cancel นะครับ แล้วก็จะออกจากระบบนี้ไป นะครับสำหรับตัวปรับไฟหน้านะครับ จะอยู่บริเวณนี้นะครับ เนี่ย นะครับ การสตาร์ทเครื่องยนต์รุ่นนี้จะเป็นแบบกุญแจบิดนะครับ พร้อมกับมีช่องเก็บเหรียญตรงนี้ นะครับ ลำโพงก็ให้มา 6 จุดรวม tweeter คู่หน้าเนาะ เดี๋ยวไปดูตัวรุ่นขี่กัน ตัวรุ่นพี่เรามาดูครับ สิ่งที่แตกต่างกันจากรุ่นน้อง Luxury เลยนะครับ เรามาดูกันเนาะ สิ่งที่แตกต่างกันตรงนี้ครับเขาก็จะมีช่อง AC Power Socket นะครับ 220 โวลต์เพิ่มเติมขึ้นมานะครับ แล้วก็จะมีการตกแต่งสีดำเงา Piano Black ตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับ ตรงนี้ก็จะเหมือนเดิมครับ เหมือนตัว Luxury เหมือนเดิม ไม่มีไฟ Ambient Light นะครับ เพราะว่ายังไม่ใช่ตัว Ultimate นะครับ ลำโพงรุ่นนี้นะครับ ก็ให้มา 8 ตัวนะครับรวม tweeter ตรงนี้นะครับ ยังไม่มีไฟ Ambient Light มาให้ ทีนี้นะครับ เบาะนั่งนะครับ ก็ยังเป็นแบบ Full Max เหมือนกันอยู่นะครับ ทั้งที่นั่งคู่หน้าที่นั่งตอนกลางนะครับเบาะนั่งตัวนี้ก็ยังปรับด้วยระบบไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ เนี่ยจะได้เฉพาะฝั่งผู้ขับขี่นะครับ ทั้งสองรุ่นนี้นะครับ ฝั่งผู้โดยสารจะให้เฉพาะตัว Ultimate ขึ้นไปนะครับทีนี้สิ่งที่แตกต่างกันนะครับ ตัวรุ่นพี่เขาก็จะมีคิ้วตรงนี้นะครับ คิ้วโครเมียมตรงนี้มา เนี่ยหรูหราด้วยนะเนี่ยแล้วก็ตรงนี้ด้วยนะครับ ที่วางแก้วนะสิ่งที่ไม่เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นหน้าจอสัมผัสขนาด 9 นิ้วนะครับ ตัวนี้จะ 9 นิ้วนะ ส่วนตัว Luxury 7 นิ้วนะครับ ระบบปรับอากาศรุ่นนี้ก็จะเป็นแบบ Dual Zone นะครับ แยกอิสระซ้ายขวานะครับ เนี่ยเป็นแบบ Air Digital นะครับ เหมือนกันตรงนี้ นี่ก็เหมือนกันนะครับ ไม่ต่างกันเลยนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะมีการตกแต่งด้วยคิ้วโครเมียมนะครับ อย่างตัว Luxury ก็จะเป็นสีเงินนะครับ การสตาร์ทเครื่องยนต์ตัวนี้จะเป็นแบบ Push Start นะครับ ถ้ากุญแจไม่อยู่ด้วยนะครับ มันก็จะเตือนปิ๊บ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 นะครับ เนี่ยพวงมาลัยก็จะเป็นพวงมาลัยหุ้มหนังเหมือนกันนะครับ แต่จะมีการตกแต่งสีโครเมียมตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับ แต่น่าเสียดายนะครับ รุ่นนี้ยังไม่มี Sequential Paddle Shift มาให้นะครับ ถ้า Paddle Shift ก็ไม่ใช่ปัญหานะครับ ช่างไทยเขาเก่งเขาทำได้นะครับ เขาแปลงได้นะครับ แล้วก็ไปติดต่อทำนะ การตกแต่งช่องแอร์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสีโครเมียมนะครับ ตัวนี้จะไม่มีสวิตช์ตัดไฟหน้ามาให้นะครับ เพราะว่าเป็นแบบออโต้นะครับ แล้วก็จะมีช่องเก็บเหรียญตรงนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่แตกต่างต่อนะครับ ทีนี้มาดูกระจกนะครับ กระจก ทีนี้กระจกแต่งหน้านะครับ ในตัว Elegant เนี่ย ก็จะเป็นแบบมีไฟส่องสว่างมาให้นะครับ ทั้งสองจุดเลย กระจกมองหลังนะครับ ในตัว Elegant นะครับ ก็จะเป็นแบบปรับลดแสงสะท้อนแบบอัตโนมัติ โดยมีเซ็นเซอร์รับรู้ตรงนี้นะครับ เมื่อรถเขาส่องไฟมาปุ๊บนะครับ มันก็จะ drop ลง drop ขึ้นนะครับ อย่างเงี้ยนะครับไฟ ส่องแผนที่ก็มีมาให้นะครับแล้วก็มีช่องเก็บแว่นตานะครับระบบเกียร์นะครับ ก็ยังเป็นเกียร์อัตโนมัติ6 สปีดนะครับ พร้อมโหมดขับขี่แบบสปอร์ต Lineartronic นะครับพร้อมเกียร์โอเวอร์ได้2ตำแหน่งที่เกียร์5และเกียร์6เพิ่มความ ประหยัดน้ำมันมากขึ้นเหมือนกันนะครับ ใส่ที่ให้เขาก่อน แต่ตัวนี้ที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นเซ็นเซอร์นะครับ Parking Aid System นะครับ เซ็นเซอร์กระจกเนี่ยสวิตช์เปิดปิดเขาอยู่ตรงนี้ นะครับ มาตรวัดเหมือนกันนะครับมาตรวัดเหมือนกันกับตัว Luxury เลยนะครับ ก็ต่ออีกนิดนึงก็จะตกแต่งเหมือนตัว Luxury แล้วก็ตัว Elegant เลยนะครับสิ่งที่แตกต่างกันนะครับรุ่นนี้จะมีถุงลมมาให้6ใบนะครับเนี่ยสังเกตนะครับบริเวณนี้เพื่อนๆดู เห็นไหม เขาจะมีคำว่า SRS Airbag ตรงนี้ นะครับ ตรงเบาะเนี่ยเห็นไหมครับ SRS เรามาฟังในเรื่องของระบบความปลอดภัยกันดีกว่านะครับระบบแรกนะครับก็จะเป็นระบบป้องกันล้อล็อก ABS นะครับระบบกระจายแรงเบรก EBD นะครับระบบเสริมแรงเบรก BA นะครับ ระบบลดกำลังเครื่องยนต์เพื่อช่วยในการเบรก BOS ระบบควบคุมการทรงตัว ESC นะครับระบบ ช่วยออกตัวบนทางลาดชัน SSA ระบบควบคุมป้องกันการลื่นไถล TCS นะครับระบบป้องกันการส่ายของช่วงท้าย TSC นะครับ ระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชัน SDC นะครับ แล้วก็ถุงลมนะครับในที่นี้ ทีนี้เราจะเริ่มเห็นความแตกต่างแล้วถุงลมนะครับรุ่น Luxury 2 ตำแหน่ง นะครับ รุ่น Elegant 6 ตำแหน่ง นะครับที่ ม่านนิรภัยแล้วก็คู่หน้านะครับ แล้วก็ฝั่งเบาะนั่นเองนะครับ เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์2รุ่นนี้เป็น 1.9 ลิตร DDI Blue Power กำลังสูงสุด 150 แรงม้าที่ 1,800 ถึง 2,600 รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุดที่ 350 นิวตันเมตรเหมือนกันนะครับ ทีนี้นะครับสัญญาณการขโมยนะครับมีมาให้2รุ่น นะครับต่อไปนะครับ ระบบปลดล็อกประตูทุกบานเมื่อถุงลมนิรภัยทำงานนะครับ Catch Unlock ระบบปลดล็อกประตูรถที่ฝั่งผู้ขับขี่แบบจังหวะเดียว One Motion Unlock นะครับ ระบบ Follow Me Home นะครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้าแบบ LED นะครับ หม้อลมเบรกขนาดใหญ่ 320 มิลลิเมตรนะครับ ในเรื่องของสีนะครับ สี Luxury นะครับ ก็จะมีสีดำ ขาวนะครับ สีดำกับขาวถ้าตัวเกียร์ออโต้นะครับ แต่ถ้า เกียร์ธรรมดานะครับ ก็จะมีให้เลือกแค่สีบรอนซ์เงินเพียงอย่างเดียว แล้วก็สีขาวด้วย แต่สีดำถูกตัดทิ้งนะครับ แต่ตอนนี้นะครับเราจะไม่เห็นตัว Luxury เกียร์ธรรมดาทำตลาดอีกต่อไปแล้ว จะต้องขอบอกว่ารุ่นสุดท้ายของหมู่บ้านนะครับ นั่นเองอย่างที่แจ้งไปในเพจนะครับ ราคานะครับ rate ราคาทีนี้ 1,349,000 บาท ตัว Elegant นะครับ ต่อไปนะครับตัว Luxury นะครับ ราคา 1,316,000 บาทนะครับ นี่คือสิ่งที่แตกต่างกัน ถ้าเราอยากได้สีน้ำตาลล่ะ เราก็เทใจมาตัวนี้เลยครับ ตัว Elegant นี่มีสีน้ำตาลให้เลือกด้วย นะครับ อุปกรณ์ออปชั่นก็แทบจะเหมือนกันบางจุดนะครับ บางจุดก็ไม่เหมือนนะครับ ก็ถ้าชอบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับ Isuzu by Nobita ในการทำคลิปครั้งต่อๆไป หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยไม่น้อยก็มากนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านรวยๆเฮงๆ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ช่วงนี้ก็โควิด ก็เริ่มจะซาซาลงไปบ้างแล้วนะครับ บางพื้นที่ก็อย่างไรก็ตามเราก็ต้องดูแลสุขภาพของตัวเองอย่างสม่ำเสมอนะครับ ออกกำลังกายด้วยสำหรับผู้ที่ฉีดวัคซีนแล้วก็ขอให้ป้องกันตัวไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้พี่โนบิตะก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมนะครับว่าวันที่ 18 ตุลาคมนี้ MU-X ปรับราคาขึ้นทุกคันนะครับสำหรับวันนี้พี่โนบิตะก็ขอตัวลาไปก่อนและพบกันใหม่สวัสดีครับ